อานิสงส์การถวายภัตมื้อสุดท้ายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า ในการแห่งพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า เศรษฐีคนหนึ่งเป็นหลานของกุดุมพี ลุงปารภจะสร้าง พระคันธกุฎีเพื่อพระศาสดา เขาจึงขอสร้างด้วย โดยสร้างศาลารายในที่นั้น ในท่ามกลาง ศาลา นี้ให้ตั้งธรรมาสน์ไว้ ท้าวธรรมาสน์นั้นได้สำเร็จด้วยทองคำสีสุกเป็นแท่ง แม้แคร่ก็เหมือนกันได้ทำแพะทองคำสี่ตัวตั้งไว้ภายใต้เท้าทั้งสี่แห่งอาสนะ ครั้นศาลารายสำเร็จ ได้ทำการฉลองจึงนิมนต์พระ ศาสดาพร้อมภิกษุหก ล้านแปดแสนรูปถวายทานตลอดสี่เดือน วันสุดท้ายได้ถวายไตรจีวรอันมีค่า ด้วยกุศลผลบุญนี้ เคลื่อนจากอัตภาพนั้นท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ในภัทรกัปนี้มาเกิดในสกุลเศรษฐี วันหนึ่งปุโรหิตบอกว่าอีกสามปีจะเกิด ชะตกภัย ความอดอยากหิวโหย ในเมืองนี้เศรษฐีจึงให้ทำกสิกรรมรับซื้อข้าวเปลือกไว้เป็นจำนวนมาก ให้ทำฉาง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ฉาง บรรจุฉางทั้งหมดด้วยข้าวเปลือก เมื่อฉางไม่พอก็บรรจุภาชนะมีตุ่มเป็นต้นให้เต็ม ขุดหลุมฝังข้าวเปลือกที่เหลือในแผ่นดิน ให้ขยำข้าวเปลือกที่เหลือจากที่ฝังไว้กับดิน นำมาฉาบทาฝาทั้งหมด เมื่อภัยคือ ความอดอยากมาถึงข้าวเปลือกที่เก็บไว้หมด ก็ พังดินที่ฉาบฝาแล้วนำมาแช่น้ำยังอัตภาพจนเหลืออยู่ท่านาหนึ่ง เศรษฐีกล่าวว่าปัจจัยอื่นของเราไม่มี พวกเราบริโภคข้าวสวยนี้ แล้วจักตาย เธอจงหุงข้าวสวยเถิดแล้วแบ่งเป็นห้าส่วน พระปัจเจกพุทธเจ้าออกจากสมาบัติเห็นชนทั้งห้าว่ามีศรัทธา ทั้งสามารถเพื่อจะทำการสงเคราะห์ จึงถือเอาบาตรจีวรไปแสดงตนที่ประตูเรือนข้างหน้าของเศรษฐี เมื่อเศรษฐีเห็นท่านก็มีจิตเลื่อมใสนิมนต์เข้าไปสู่เรือน นำภัต ตักลงในบาตร เมื่อภัตเหลือกึ่งหนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้าเอามือปิดบาตรเสีย เศรษฐีจึงกล่าวว่ากระผมไม่อาจ เพื่อจะแบ่งภัตนี้เป็นสองส่วน ขอท่านจงอย่ากระทำการสงเคราะห์แก่กระผมในโลกนี้เลย กระผมใคร่ถวายไม่ให้มีส่วนเหลือ แล้วถวายภัตทั้งหมด และตั้งความปรารถนาว่า หนึ่ง ขออย่าได้ประสบ ชะตกภัย เห็นปานนี้ในที่ที่ไปเกิดอีกเลย สอง ให้มีภัตอันเป็นพืชเลี้ยงชนในชมพูทวีปได้ทั้งหมด สาม ไม่ต้องทำงานเลี้ยงชีพด้วยมือตนเอง สี่ ในขณะที่ให้คน ชำระฉาง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ฉาง เมื่อแลดูเบื้องบนเท่านั้น ให้ทานแห่งข้าวสาลี แดงตกลงมาเต็มฉาง ห้า ผู้นี้จงเป็นภรรยา ผู้นี้เป็นบุตร ผู้นี้เป็นสะใภ้ ผู้นี้เป็นทาสของข้าพเจ้าในสถานที่ที่ข้าพเจ้าเกิดแล้ว แม้ชนทั้งสี่ก็ถวาย ทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหมดเหมือนกัน ที่สุดแห่งถ้อยคำของชนทั้งหลาย พระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวว่าจงเป็นเช่นนั้นเถิด เวลาเที่ยงล่วงไป ภรรยาเศรษฐีล้างหม้อข้าวแล้วปิดตั้งไว้ เศรษฐีถูกความหิวบีบคั้นนอนหลับไป ตื่นในตอนเย็นจึงกล่าวกับภรรยาว่า นางผู้เจริญ ฉันหิวเหลือเกิน ข้าวตังก้นหม้อมีอยู่บ้างไหมหนอ ภรรยานั้นแม้ทราบความที่ตนล้างหม้อตั้งไว้แล้ว ก็ไม่กล่าวว่าไม่มี คิดว่าเราเปิดหม้อข้าวแล้วจึงจะบอก จึงลุกไปสู่ที่ใกล้หม้อข้าวแล้วเปิดหม้อข้าว ในขณะนั้นเอง หม้อข้าวเต็มด้วยภัตมีสีเช่นกับดอกมะลิตูม ภรรยานั้นเกิดความปิติ นำภัตไปให้เศรษฐีบุตรลูกสะใภ้และคนรับใช้ ชื่อนาย ปุณณะในวันนั้น ฉางเป็นต้นก็กลับเต็ม ทั้งหมด นางได้ให้ภัตนั้นแก่ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้น